ครับหลังจากที่แก้ไข บ่าวาล์วแล้วนะครับปาดเก็บ เล็กน้อยนะครับบ่าฝั่ง ID เริ่มใหญ่ครับ วาล์ว ID ต้องเปลี่ยนนะครับหมด สึกหรอนะสึกหรอเปลี่ยนเลย นี่เป็นวาล์วไอเสียที่ยังใช้ได้บดแล้วนะครับปาดบ่าแล้ว ครับเดี๋ยวมาใส่ ซิลกั้นวาล์วนะครับซิลกั้นวาล์วแท้เบิกศูนย์มานะ กับเบิกมารอเผื่อว่าเราว่างก็ประกอบไป แต่วาล์ว ID ต้องไปเบิกศูนย์นะยังไม่เสร็จวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ประกอบฝั่ง ไอเสียไว้ก่อน นี่นะครับ บดเรียบร้อยแล้ว ที่เขม่า ที่ว่ามันกินน้ำมันเครื่องนะมันเข้าไปจับ ครับ ถี่ล่างห่างบนนะครับ หาลูกบล็อกรอง ครับชักเข้าอย่างง่ายดายนะ นี่นะครับ หาซื้อใช้ดู จะสังเกตได้ว่า กระเดื่องวาล์วนะ ก็ แกนเราลิ้นด้านซ้ายด้านไอเสียเนี่ยมันจะมีตัวลดกำลังอัดอยู่ แล้วก็มันจะแตกต่างที่ว่ามันจะมีติ่งตรงนี้นะครับอย่าใส่ผิดนะครับเนี่ยมันจะมีแค่นี้แหละ Scoopy ตรงนี้ถ้า ID ไม่มีนะครับ ด้าน ID ไม่มีเราจะเขียนว่า ตัว I เนี่ย in เข้า เราก็ใส่ให้ถูกต้องตามเดิมนะ มีติ่งตรงนี้นะครับว่า แกนเราลิ้นเนี่ยมันมี ตัวลดกำลังอัดอยู่ด้านซ้ายก็หันมาแบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีน็อต5 มิล อย่างนี้นะครับ ก็ใส่ไปแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ไป รอวาล์ว ID เดี๋ยวเช็ควาล์วอีกทีหนึ่ง เช็ค mark นะครับ เช็ค mark ตัว T นะครับ ตัว T ให้ตรงนี้นะ ถ้ามันเด้งกลับก็เอา หาอะไรยัดเข้าไว้ให้มันทรงที่อยู่ ครับนี่นะ เช็ค mark ขีดตัว T อยู่นี่นะครับ หาอะไรขัดเข้าไว้ แล้วก็มาดูฝั่งนี้ ครับดูฝั่งนี้นะครับ ต้องให้ mark O อยู่หน้านะครับ mark O เนี่ยอยู่หน้า แล้วก็ อันนี้ให้ขนานกับฝาสูบนะครับเนี่ย แต่อาจจะเอาตัวนี้ขนานก็จริงนะ แต่เอาตัว mark O เนี่ยไปไว้ข้างหลังไม่ได้นะครับ แล้วก็เช็ค mark หาสกุไลขัดไว้จะง่ายนะ มันก็จะเด้งกลับ ครับอย่างนี้ตรงนะครับ ตรงก็ล็อกน็อต ก็ทำการเปลี่ยนวาล์ว ID วาล์ว ID ปาดบ่าสองข้าง เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาเช็ควาล์ว แล้วก็ทำการปล่อยโซ่ให้ตึงนะครับ อย่าลืมล็อกนะครับ เบอร์ 8 ล็อกเรียบร้อย 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยตัวดันโซ่ ตัวดันโซ่ ปล่อยให้สุด เราแยงดูนะครับว่า โซ่เหลือเยอะไหมก็เหลือเยอะนะ เราเช็คไปแล้วว่าโซ่เหลือ โซ่ไม่หมดนะครับ ไหนก็เช็ควาล์ว ครับเช็ควาล์วจะใช้ ID เสียที่ 0.10 นะครับ 0.10 ครับจะใช้ตัวจับแบบนี้นะ จับไว้ข้างหนึ่ง หรือ ประแจที่เขามีทั้งจับทั้งขันได้ก็มีไม่ต้องมาใช้ประแจแหวนขันแบบนี้ก็มีนะครับ จะตั้งไว้ที่ 0.10 หย่อนๆนิดๆครับประกอบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ เติมน้ำมันเครื่องเป่ากองเรียบร้อย มาสตาร์ท พร้อมๆกันนะครับ คันนี้ ลูกค้าแจ้งว่า กินน้ำมันเครื่องหน่อยๆแต่ว่าไม่มีควันนะ แต่รื้อดูแล้วเสื้อเป็นรอยนะลูกสูบเป็นรอย แบบนี้นะครับลูกสูบน่าจะไม่ถ่ายน้ำมันเครื่อง ตรงเลยนะปล่อยน้ำมันเครื่องน้อยเป็นรอยเลยเสื้อลายอะไรเนี่ย พอมันลายเป็นขนเป็นรอยเส้นแบบนี้มันก็เลย กินน้ำมันเครื่องอะนะน้ำมันเครื่องก็เลยซึมไปที่บ่าวาล์ว อันนี้ก็สรุปก็คว้าน ปาดบ่าวาล์วแล้วก็วาล์วไอดีนะครับวาล์วไอเสียบดแล้วก็ปาดบ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า